ยิ่งรู้จักยิ่งหลงรักแม่โจ้ชุมพร
ยิ่งรู้จักยิ่งหลงรักแม่โจ้ชุมพร ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้วิธีการทำขนมปังโฮมเมดกันนะคะ เป็นการทำขนมปังเพื่อสุขภาพนะคะ
เริ่มจากการทำขนมปังเลยนะคะ โดยมีส่วนผสมดังนี้ แป้งนะคะจะใช้ปริมาณ2ถ้วยตวงครึ่งนะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ จะใช้ปริมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือนะคะ อีก1ช้อนชา ยีสต์1ช้อนชา แล้วก็ นมปริมาณ200มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ธัญพืชตาม ต้องการเลยค่ะ
สำหรับเครื่องดื่มนะคะ เราจะทำเครื่องดื่มน้ำอัญชันมะนาวนะคะ
สำหรับผักที่ใช้ในการประกอบอาหารก็คือผัก
เคล
แคล
ค่ะ แล้วยังมีผักชนิดต่างๆอีกด้วยนะคะ ค่ะ นอกจากมี watercress สีเขียวแล้วนะคะ เราก็ยังมี watercress สีแดงอีกด้วยค่ะ อัญชันน้ำผึ้งมะนาวของเรานะคะ มีสรรพคุณให้ประโยชน์แก่สุขภาพร่างกายของเรานะคะ ก็คือกินไปแล้ว สดชื่นนะคะ กระชุ่มกระชวย
มี พืชผักก็คือมิ้นท์นะคะ ช่วยให้สดชื่นค่ะ แล้วก็น้ำมันชันมะนาวน้ำผึ้งนะคะ ช่วยให้ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยชะลอเรื่องชะลอแก่วัยนะคะ
คือน้ำอัญชันมะนาวน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งก็เป็นการเลี้ยงเองค่ะ
อัญชันมะนาวนะคะ จะใช้วัตถุดิบหลักของบ้านสวนภูวรินทร์ค่ะ โดยใช้อัญชันเลมอนแล้วก็ผักชีนะคะ
มีสรรพคุณช่วยบำรุงสายตา ช่วยขับถ่ายได้ดีค่ะ
เฉพาะพื้นที่ที่ ลูกค้าไม่ใช้นะครับ ไม่ใช่พอเช็ดเสร็จก็มาจับนี้ไม่ได้ นะครับ เห็นรอยนิ้วใช่ไหม นี่คือรอยนิ้วที่ปรากฏ